ป้อนข้าวหลานจ้า ป้อนข้าวหลาน โจ๊ก ป้อนข้าวหลาน หลานกินโจ๊ก อ้าว โอ้ กินเก่งคักหลาน หลานกินโจ๊กพร้อม เบิ่งการ์ตูนไปพร้อม นั่น หวัดดี หวัดดีเอฟซีแน่ลูกหละ ฝากช่องเพิ่นแน่ สถิตบุญมาเด้อจ้า ฝากช่องแน่ ช่องน้อยๆ เฮ็ดใหม่ๆ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง แฟนๆ เอฟซีทั้งหลายจ้า ช่องน้อยๆ เปิดใหม่ สถิตบุญมาศ ป้อนข้าวหลานจ้า ป้อนข้าวหลานนี่ หลานน้อยๆ นี่ เอาข้าวให้หลานกินดอก โอ้ย ว่าสิซื้อขากล้องก็ซ้ำมาลืมคักแท้ ลืมไปทั้งนั้น มันค่ำแล้วรถฟ้าว ย่านหลานอยากข้าว ไปตลาดก็ได้ ย่านหลานอยากข้าวเลยฟ้าวมา ว่าสิซื้อเอาขากล้อง หลานก็เบิ่งการ์ตูนไปนำ กินไปนำ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ โอ้ย โอ้ย หลานข่อยก็กินข้าวแซ่บหลาย เอาข้าวให้หลานกินจ้า หลานก็ดูการ์ตูนไปด้วย นั่น ดูการ์ตูนไปด้วย กินข้าวไปด้วย หลาน มาเวล สวัสดีครับ FC หน่อยจ้า เร็วๆมาเวล สวัสดีครับ FC หน่อย FC หน่อย ฝากเนื้อฝากตัวกับ FC หน่อย สวัสดีครับ FC บ่นโอ้ย ร้านก็กินข้าวแซ่บหลาย บุยเอาบุยเอา หิวข้าวที่หมดเจ้าเนี่ยเอาข้าวสวยให้กิน ไม่ค่อยอยากกินข้าวสวย เพราะว่ามันเขียวยังไม่ทันเป็นบ่ ก็ได้ปีกว่าแล้วทำไมมันเขียวข้าวมันยังไม่ทันเป็น กินตั้งแต่โจ๊ก เอาโจ๊กมาให้นะกินอยู่ อยู่บ้านเลี้ยงหลาน หลานตัวเล็กๆนี่ หลานก็กินข้าวเก่งอยู่ กินไปด้วยก็ดูการ์ตูนไปด้วยมันก็เพลิน <laughs> ก็กินข้าวเก่งทีนี้ หากล้องไปไหนวะ อ่ะลูกอ่ะ ขอบคุณครับ FC หน่อยลูก ขอบคุณครับ FC ที่เข้ามาชม มาเวลกินข้าว เงยหน้าขึ้นมันมองไม่เห็นปาก อ้าว <laughs> ดูแต่การ์ตูน เออ ดูแต่การ์ตูนหลานก็ดูแต่การ์ตูน หลานก็ดูแต่การ์ตูน เอาลูกเอา เอาลูกเอา กินข้าวอร่อยอร่อย เรียก FC กินข้าวหน่อยลูก FC กินข้าวกับผมไหมครับ ผมกินข้าวอร่อยอร่อยนะครับ กินข้าวกับมาเวลไหมครับอ้าวนอนแล้วทีนี้ <laughs> กินไปกินมานอนแล้วทีนี้ <laughs> เออเนินเอ้า อ้าวการ์ตูนก็วิ่งอยู่นี่ กินไปกินมานอนลงแล้ว <laughs> อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นมากิน อ้าว ได้แล้วบ่ สงสัยอิ่มแล้วแหละคายแล้ว เอ้าทำอะไรการ์ตูนทำอะไร การ์ตูนทำอะไร อ้าวน้ำกินอยู่ไหนเนาะ เอาน้ำให้หลานกินก่อน เอาน้ำให้หลานกินก่อน หลานก็กินข้าวอิ่มแล้ว กินน้ำทีนี้กินน้ำ เอาลูกเอา เอาเวลเอา เย็นบ่น้ำเย็นเกินไปบ่